บ่าวโจ
ครับ
ไปหาลูกสาวมาเป็นจังใดเด้
อุ้ย
อีหลาผู้จบผู้งามแท้บอ
ข่อยคุ้มแห้งพี่น้องครับ
อ่า
ข่อยไปเปิดกล้องหนังเรื่องคายอ้อมาวันนึงนี่
ค่ะ
อยู่วัดบางปิงสมุทรสาคร
ค่ะ
อืม
คือเป็นอย่างถามหาอีหลาเพราะว่าบ่าวโจเนี่ยตั้งใจจะไปหาน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ก่อนหน้านี้เราได้เห็นทั้งพ่อดาบซอบอสโจ
ครับ อืม
บอสบิ๊กอย่างมีแต่คนท้วงว่าน้องอิงสวยขึ้นสวยขึ้นอีหลีบ่บ่าวโจ
ครับ โอ้ยพี่น้องครับ
เบิ่งออกกล้อง
ณ วินาทีที่อุ๋งอิ๋งปรากฏตัว
ค่ะ
บนเวทีนะครับ
ค่ะ
มองจังหนึ่งก็คือจังเจ้าหญิง
ค่ะ
สมกับเพิ่นเป็นเจ้าหญิงหมอลำ
ค่ะ
มองจังหนึ่งก็คือนางพญา
ก็คือบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันบอบาโจเพราะว่าบาโจปีนี้คือครั้งแรกเลยเนาะ
อืม แมน แมนครับ
ได้ไปดูของจริงทั้งแสงสีเสียงโชว์
อืม
อ่า
มองจังหนึ่งก็คือตุ๊กตา
อ่า
มองจังหนึ่งก็คือซุปเปอร์สตาร์ดาราดังๆที่เฮาเพิ่งเคยเจอพี่น้องครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย
ค่ะ
โห มาปีอุ้ยสูข่อยจิตน้ำตาไหลพี่น้อง
อืม
ปีเนี่ยน้องคือสุดอีหลี
ค่ะ
คือหนึ่งแหละสวยขึ้น
อ่ะ
ตามที่เขาบอกจริงๆสอง
จริง
เห็นถึงความสามารถครับ
ค่ะ
เห็นถึง น้องเก็บรายละเอียดไว้ดีมาก
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการร้อง
ค่ะ
การย่างก้าวทุก movement นะครับ
ค่ะ
คือส่งให้น้องเนี่ยที่อยู่บนเวทีเนี่ยสวยสง่า โห
ก็น้องอิงก็คือแบบทำให้คนที่เคยอคติ
ขนลุกอ่ะ ครับ
เคยที่แบบไม่ชอบเนี่ย
อืม
เลิกอคติแล้วก็กลับมาชอบกลับมาเป็น FC ได้เยอะมากๆด้วย
ครับ
การใส่ใจรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง
อือฮึ ครับ
คอมเมนต์ติชมเข้าไปเนี่ยคือน้องนำมาปรับหมดเลย
ครับ
จนทำให้ ดาวตอชื่อดังเห็นไหมแม่ปอย
อือฮึ อืม
จนบอกว่าไม่ได้เคยเป็น FC สาวน้อยแล้วก็เคยเห็นในโซเชียลมีเดียต่างๆว่าเด็กน้อยคนนี้ร้องเพลงเสียงไหลอะไรนู่นนี่นั่น เขาก็ได้รับข้อมูลมาแบบนั้น
อือฮึ
ก็เลยลองดูสักตั้งเมื่อมีคนชวนไปดู
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาถึงกับขั้นไปดู2
อืม
วันติดเลยนะเบาโจ้
อ
เพราะว่าไปวันแรกอะได้ดูน้องอิงแค่แป๊บเดียวเพราะเข้าไปดึกแล้ววันต่อมาเขาไปรอก่อนน้องออกเลยค่ะซึ่งพอเราได้ฟังเขาเล่าแล้ว
ืม ครับ อือฮึ อืม
เราก็โอ้ก็เป็นจริงอย่างที่ คุณปอยพูดเนาะว่า
อืม
น้องอุ๋งอิงนะคะมี อะไรในตัวที่แบบว่าทำให้เราไปชมเราโอ้เราว้าวกับโชว์ของน้องอะวินาทีเปิดตัวคือมันขนลุกอะ
อืม
ด้วยเสียงด้วยอะไรเอ่ยเนาะ
ครับ
ค่ะ
มาพูดถึงโชว์ปีนี้โดยรวมนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ คือสมคำล่ำลือมากๆองค์ประกอบ
ค่ะ
สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ในทุกองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงเวที
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดเครื่องเสียงสุดยอดมากเครื่องเสียงปีนี้เพราะมากแล้วก็เวทีสวย
ค่ะ ค่ะ
ส่งให้โชว์ทุกโชว์เนี่ย เด่นขึ้นมาส่งให้ พระเอกนางเอกหรือว่านักร้องเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็แดนเซอร์เองก็ทำผลงานออกมาได้ดีมากๆนะครับพร้อมเพรียง
ค่ะ แล้วก็เห็นบอกว่ารวดเร็วมากในการเปลี่ยนชุดเตรียมขึ้นเวทีอะไรเงี้ยเห็นเขาชมกันเยอะมากว่ามีความพร้อมมีความเร็ว
อือฮึ ครับ ครับผม
นะคะ
พอรู้ว่าถึงคิวที่อุ๋งอิ๋งจะออกผมแลน4 คูณ 100 เมตรพี่น้องครับ
ค่ะ
ฟ้าวไปอยู่
เบียดฝูงชนเข้าไป
หน้าเวทีตอนนั้นยังไม่เบียดเพราะว่า
อ่า
คนอื่นไม่รู้แต่เราอยู่หลังเวทีเรารู้เพราะบอสโจว่าอุ๋งอิ๋งจะออกไปอุ๋งอิ๋งจะโชว์แล้ว
อ่า อ่า
ฟ้าวไปท่าอีหลาแม่บอสโจบอกผมยังซี่
อ่า
ผมแลนแบบบ่คิดชีวิตเลยพี่น้องครับ
ชอบนะบอสโจชอบบอกเราตลอดเลยเวลาเราอยู่หลังเวทีอะเนาะเออ
อ๋อ ผมแลนขามนั่นขามนี่แบบบ่คิดหยัง
ค่ะ
ไปแล้วไปเห็นผู้ใดผมบอกอยู่หน้าเวทีที่มาก่อนผมแม่บีซอบี
ค่ะ
ซอบีอยู่หน้าเวทีก่อนผมแล้ว
ค่ะ
ผมไปเห็นก็อ่ะอุ้ยสวัสดีทักทายกันนิดนึงแล้วก็
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งออกมาโหตั้งแต่ฉากแรกประทับใจมากๆเอาจังสี่ซะพี่น้องครับ
อ่า ดีใจหลายพี่น้องดีใจหลายแบบ
ผมยืนอยู่แบบว่า ยืนดูไปยิ้มไปพังปลื้มน้ำตาจะไหลแล้ว
เออ
ทึ่งในความสามารถทึ่งในความสวยแล้วก็
ทุกครั้งเลยนะ ทุกครั้ง
มีความสุขผมอยู่แบบเนี้ย
ทุกครั้งที่บ่าวโจ้ได้ไปดูน้องอุ๋ง
ผม
ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงปัจจุบันครั้งล่าสุดเนี่ย
ครับ
อีหลี
ผมยืนยิ้มอยู่หน้าเวทีแล้วก็ปลื้มไปด้วย
ค่ะ
ป๊าดคอยอยู่ติดหน้าเวทีได้สาวสีคันเอิญว่าเป็นคิวกับสว่าคิวแรกซะไป
อ่า
ยังมีคนเห็นข่อยอยู่
ค่ะ
นี่จะเบิ่งคอมเมนต์หนึ่งนี่
ค่ะ
นี่
บ่าวโจไปตามคำเชิญบ่าวโจเห็นบ่าวโจไปยืนยิ้มให้กำลังใจอีหลาอยู่หน้าฮ้าน
เห็นบ่าวโจ้ไปยืนยิ้ม ให้กำลังใจอีหลาอยู่หน้าห้านป้ามีคนเห็นพร้อมสาวสี
ค่ะ แต่เธอบ่เห็นไผเธอเห็นแต่ละอีหลา
เฮาบ่เห็นไผเฮาโฟกัสที่ลูกสาวเฮา
ค่ะ
เราโฟกัสที่น้องเรารู้สึกว่า เอาแล้วสีซาไปเบิ่งคลิปละกันพี่น้องครับผมถ่ายคลิปมาฝากแล้วกับคลิปเนี่ย
ค่ะ
ผมลงไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าผมบ่
ค่ะ
เคยอย่างนะบ่ลงโฆษณาบ่เปิดรายได้พร้อม
อ่า
ตั้งใจเพราะว่ามันเป็นเพลงลิขสิทธิ์
อ่าค่ะก็อยากให้
ตั้งใจทายมาให้พ่อแม่ FC เบิง
ผ่านช่องบ่าวโจ้เนาะ
แมนเพราะว่าถ้าเราเปิดรายได้ตรงเนี้ย
เราจะ
คลิปเนี้ยมันจะลงไม่ได้
อ่า
เราตั้งใจว่าคลิปเนี้ย
อยากให้ฟัง
เราอยากให้ฟังเราอยากให้ได้ดูเผื่อมีใครที่ยังไม่ได้ไปดูในฤดูกาลนี้อยากจะให้ดู
ให้ชม
ความสามารถที่เก่งขึ้นและก็สวยขึ้นของลูกสาว
ค่ะ
และมีฉากสำคัญคือปุ๊บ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  พี่น้องเข้าไปเบิ่งครับอ่ะโอเคครับ
อ่า ค่ะ ขอบคุณนะคะบ่าวโจ้ด้วยนะคะที่ไปถ่ายคลิปน้องอิมมาฝากถ่ายรูปด้วย
ครับ เอาคลิปมาฝาก ครับ
ก็ เสียดายแต่ว่าก็รอน้องอิมมาใกล้ๆแล้วกันพี่น้องเพราะว่าปีนี้กว่าน้องสิมา
ขึ้นบ้านไม้ไปน้ำคอย
อ๋อเหรอ
ขึ้นบ้านไม้น้อง
อาอุ๋งอิงให้โชคมานี่ บ่าวโจ้ถ้าได้โชคนะ เลี้ยงนะ เปนะ ไปบ้านน้องนะ โอเค
จ้ะโอเคพี่น้องครับ
โอเคค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะเด้อ ลูกเด้อแม่เด้อ เลี้ยงใจอาจารย์ที่รักจ้า เมื่อนอนเอวมันมาน้ำกันในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะพิเศษสายหมอด้านหน้าเวทีก็แล้วกันนะคะเด้อลูกเด้อแม่เด้อ มือสิงนิ้วรัตนาพรหอยไว้ แฟนที่ใจมาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมเมียห่างไกลเป็นหมอลำได้เองลำได้บ่พูดสอนบ่ได้มีอาจารย์ตำนานคลีผู้เขียนก่อนลำสิ่งสอนห้องขับใส่แค้นส่งมาแฟนเรียนโอ้ดำทับสินจังได้ลำหากินต้องเรียนจังเข้าใจ สียังวายบุญคุณครูผู้อยู่ทรง สียังวายบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้น้ำร้องเอาไว้เป็นเนื้อใจสอนแยงเคยเห็นแจงเปิดทางบนหิวมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพ่อบังพ่อบอกก็ได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอย่าหมดความจนของคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นเพียงบูชา อาชีพหมอลำจะเป็นเพียงบูชาขอแค่มีศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่ลาขอเคียงข้างกำใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างกำใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองลงวัดใหญ่มาเถิงอยู่จังไว้รวยเบอร์เด้อแฟนอย่าผิดหอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกมังให้มาก่อนให้เงินทองดอกมังทุกคนนั่งได้ได้เงินเหลือใจลองอยู่มือรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทำไปสุขแฟนจ้าให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลังเกเค รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนยิ่งใจขอฝากไว้ในหัวใจดอกพี่เก่าขอฝากไว้ใน หัวใจดอกคือเก่ารัตนาหมอนแต่เจ้าเอาสิเผาดอกความหาเด้อลุงป่าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงคอยหนูยังคงกำใจแฟนบ่มีเสียงนะ ยาวป้า โอ้ย เฮ้เฮ้ ไม่อยากอีก เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ย เสียงปรบมือสุดๆให้อุ๋งอิ๋งแดนแลนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ เอามาว่านั่นคือออกมาแม่นเนี่ยมันนี่กรีด อ๋อวันนี้อาบน้ำใช่ไหม ขอบคุณค่ะเพื่อนเบิ่งเนี่ยจักบาทนึง จ้าเดี๋ยวก่อนแม่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเด้อ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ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 
ใต้เลยใต้เลยคันเป็นแบบนี้
โอ้ยพ่อหนูก็ว่าหนูเลือกมาถืออยู่นะ
<laughs> เอาเป็นยังอีกบ่เนี่ยเอาเป็นยังบ่เนี่ย
อีหยังอะ เอาแม่ อย่าสุให้แต่แดนเซอร์ที่ละจ้า
เออ
นู่นอาจารย์นักดนตรีก็อยากได้เหมือนกันนะแม่
นั่นดิ
เอา
หอดแม่เฮาอยู่ ให้ตู้ไข่น้ำแน่ปะนะ
ให้หนูก่อนเด้อสั่น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อ